สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เพื่อที่จะเข้าไปในแผ่นดินโดยผ่านทางเหนือ เราจะต้องข้ามธารน้ำแข็งและยอดเขาที่อันตรายก่อนเส้นทางนี้ ซึ่งผ่านจุดควบคุมเฉพาะเป็นเส้นทางเดียวที่นำเข้าสู่แผ่นดินจากทางเหนือ เส้นทางที่เหลือคือแผ่นน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิต่ำมาก ซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์วิญญาณแห่งท้องทะเลที่ไม่เหมือนใคร ในขณะนั้นสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกที่แผ่ขยายออกไปจนสุดลูกหูลูกตากำลังพุ่งเข้าหาแนวป้องกันสุดท้ายของกองทัพฝ่ายเหนือราวกับกระแสน้ำ สายหมอกสีเทาลอยตัวเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง จากจุดที่แนวหน้าหมอกมาจากสิ่งมีชีวิตจากห้วงลึกที่ถูกสังหาร กัวเฉินเฟิงไม่เคยมีประสบการณ์การต่อสู้แบบนี้เลย ตั้งแต่เขาสมัครเป็นทหาร เขาไม่เคยพบศัตรูที่ไม่สามารถหมดแรงได้ ความคิดเห็นในสงครามปกติ ทั้งสองฝ่ายจะหยุดชั่วขณะหลังจากสู้รบกัน ในระยะหนึ่งพวกเขาจะต้องต่อสู้ไป หลังจากพักผ่อนและพักฟื้นท้ายที่สุดแล้ว ความอดทนทางร่างกายของคนคนหนึ่งมีจำกัด มันแตกต่างจากสัตว์ประหลาดห้วงลึกเหล่านี้ หลังจากที่มันเริ่มโจมตี การโจมตีของพวกมันไม่เคยหยุดลงแม้แต่ครู่เดียว มันน่ากลัวมาก สิ่งมีชีวิตจากห้วงลึกนั้นไม่หยุดหย่อนและไม่มีที่สิ้นสุด คล้ายกับพายุสันทราย ภายใต้คำสั่งของสิ่งมีชีวิตจากห้วงลึกที่ทรงพลังเป็นพิเศษ สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ ได้ปลดปล่อยรัศมีที่เย็นยะเยือกออกมา พวกเขาไม่กลัวและไม่รู้สึกเจ็บปวด พวกเขาก้าวไปข้างหน้าด้วยความไม่ย่อท้อ ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขากลายเป็นกระแสลมสีเทาซึ่งลอยอยู่ใต้การยิงของปืนใหญ่ เมื่อถึงเวลาที่กัวเฉินเฟิงเดินทางไปยังแนวหน้าและต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกเหล่านี้ ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมแนวป้องกันก่อนหน้านี้จึงไม่สามารถต้านทานพวกมันได้ สิ่งมีชีวิตในห้วงลึกนั้นประมาทเลินเล่อ พวกเขาแค่พุ่งไปข้างหน้าอย่างดุเดือด โดยไม่คำนึงถึงความเสี่ยงและอันตราย กัวเฉินเฟิงดูซีดเล็กน้อย ขณะที่เขายืนอยู่บนยอดเขา หุ่นจักรกลสีแดงขาดลุ่งลิ่งกำลังรักษาตัวเองอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เขายืนอยู่ เขาได้เปิดการโจมตีไป 2-3 ครั้งแล้ว แต่ละครั้งเขาจะโจมตีผู้นำของฝ่ายตรงข้าม เพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามช้าลง หุ่นจักรกลสีแดงของเขาเป็นที่รู้จักอย่างดี จากทหารของกองทัพฝ่ายเหนือ เนื่องจากเป็นหุ่นจักรกลอันดับหนึ่งในกองทัพฝ่ายเหนือที่รู้จักกันในชื่อเทพสงครามสีเขียวดังนั้นกองทหารฝ่ายเหนือจึงฮึกเหิมทุกครั้งที่เขาอยู่ในสนามรบเขาจะผลักไสศัตรูกลับไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าเวลาผ่านไปสงครามดำเนินมา2 วันแล้วตั้งแต่เริ่มผู้ชายต้องการการพักผ่อนไม่ต่างจากหุ่นจักรกล แต่ทว่าแนวป้องกันทั้ง3ได้พังทลายลงดังนั้นจึงไม่มีเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ในตอนนี้หากไม่มีการพักผ่อนเขาอาจจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการโจมตีทำลายล้างทุกคนต่างก็เหนื่อยล้าสารกระตุ้นระดับทหารส่วนใหญ่ถูกใช้จนหมดและผลข้างเคียงของมันก็เริ่มปรากฏขึ้นเช่นกัน แนวป้องกันที่4ได้ถูกทำลายไปแล้วหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปแนวป้องกันจะคงอยู่ได้นานที่สุดอีก3 ชั่วโมง กำลังเสริมอยู่ที่ไหนทำไมกำลังเสริมถึงยังไม่มาที่นี่กัวเฉินเฟิงคำรามด้วยความโกรธไปที่เครื่องมือสื่อสารวิญญาณในมือของเขาผู้บัญชาการกำลังเสริมกำลังมาแต่การเดินทางยังอีกยาวไกล ตามการประมาณการที่ดีที่สุดกำลังเสริมชุดแรกจะมาถึงในอีกประมาณ4 ชั่วโมง กัวเฉินเฟิงสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อพยายามสงบสติอารมณ์ของเขา เขาพูดด้วยเสียงทุ้มว่าเอาละรับทราบแล้ว เขาทราบดีว่าการโกรธจะไม่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ปัจจุบันขั้วโลกเหนือยังอยู่ไกลเกินไปสหพันธ์ได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้วในการส่งกำลังเสริมใดๆในช่วงเวลาสั้นๆ4 ชั่วโมง มุมปากของกัวเฉินเฟิงแตกออกเป็นรอยยิ้มที่ขมขื่นเขาหวังเพียงว่ากำลังเสริมจะแข็งแกร่งพอที่จะป้องกันแนวป้องกันได้ ในระหว่างนี้เขาไม่ได้ละความพยายามที่จะต่อต้านการโจมตีเพื่อที่จะถ่วงเวลาเพื่อให้กำลังเสริมสามารถไปถึงได้แม้ว่านั่นจะหมายถึงการสูญเสียของกองทัพฝ่ายเหนือทั้งหมดก็ตาม เขากลับไปที่หุ่นจักรกลของเขาและตบไหล่เทพสงครามสีเขียวซึ่งติดตามเขามาหลายปีมันถูกสร้างโดยกลุ่มของเขาในราคาสูงเมื่อเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นพลโท สหายพักผ่อนและพักฟื้นข้าจะไปที่สนามรบเมื่อเขากล่าวเช่นนั้นแสงสว่างวาบขึ้นในดวงตาของเขาขณะที่รัศมีอันทรงพลังพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา เขายกมือขวาเสกขวานใหญ่เท่าล้อเกวียนในมือด้ามขวานมีความยาวประมาณ6 เมตรส่วนของขวานเป็นรูปครึ่งวงกลมที่ดูเหมือนครึ่งล้อเกวียนเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 1.5 เมตรและหนามันหนักอย่างไม่น่าเชื่อมันคือเครื่องมือวิญญาณที่ทรงพลังของเขา กัวเฉินเฟิงตะโกนออกมาดังๆ และกระโดดขึ้นไปในอากาศในขณะที่เขามุ่งตรงไปยังช่องโหว่ที่เพิ่งเปิดใหม่ หุ่นจักรกลกว่า100ตัวบินออกไปตามหลัง หุ่นจักรกลมีระดับสีม่วงขึ้นไปเป็นอย่างน้อย พวกเขามาจากกองพันคุ้มกันของเขา และส่วนใหญ่เป็นช่างหุ่นจักรกลชั้นยอด สิ่งมีชีวิตในห้วงลึกจำนวนมาก ดูเหมือนแมลงสาบและมด มีบางตัวดูเหมือนตั๊กแตนตำข้าว และพวกมันมีพลังโจมตีมากกว่า จากการสังเกตของเขากัวเฉินเฟิงค้นพบว่า ยิ่งสัตว์ประหลาดเหล่านี้มีรูปร่างเหมือนมนุษย์มากเท่าไหร่ ความสามารถในการต่อสู้ของพวกเขาก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น เขาสังเกตเห็นสัตว์ประหลาดจากห้วงลึกที่มีร่างกายกำยำคล้ายกับเนินเขา ประกายแสงวูบวาบชั่วขณะบนขวานของเขาในชั่วพริบตาต่อมา ขวานขนาดมหึมาก็ฟาดลงบนสิ่งมีชีวิตราวกับว่ามันกำลังแยกสวรรค์และโลกออกจากกัน เขาปลดปล่อยทักษะวิญญาณแรกของเขา แม้ว่ามันจะเป็นทักษะวิญญาณแรกของเขา แต่มันก็เป็นทักษะวิญญาณหลักของขวานของเขา สถานการณ์ของเขาค่อนข้างแตกต่างจากวิญญาจารย์ส่วนใหญ่ ขวานแห่งภูเขาของเขามีทักษะการโจมตีเพียง3ทักษะเท่านั้น ทักษะวิญญาณอื่นที่เหลืออยู่เพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตีของทักษะวิญญาณทั้ง3มันเป็นการต่อสู้แบบคลาสสิกของทหาร ไม่จำเป็นต้องมีทักษะวิญญาณหลายประเภทมากเกินไป มันสำคัญกว่าสำหรับพวกเขาที่จะฆ่าศัตรูโดยตรง โดยวิธีที่ง่ายที่สุด ทักษะวิญญาณแรกเป็นทักษะวิญญาณประเภทโจมตีที่ทรงพลังอย่างหนึ่ง มีความสามารถในการแยกภูเขาออกเป็นสองส่วนอย่างแท้จริง จู่ๆสัตว์ประหลาดแห่งห้วงลึกก็โผล่หัวออกมา เนื้ออ้วนๆของมันสั่นไหวและปล่อยกลิ่นอายที่เหม็นเน่าออกมา มันส่งเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่งใส่กัวเฉินเฟิง สองแขนหนาแข็งแรงตบเข้ามาหาเขา แขนของมันหัก ขวานยักษ์ของกัวเฉินเฟิง แยกสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกออกเป็นสองส่วนในทันที และทำให้มันกลายเป็นกระแสลมสีเทาหนาที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็เหวี่ยงขวานยักษ์ไปทางซ้ายและขวา สัตว์ประหลาดจากห้วงลึกฝูงใหญ่กลายเป็นหมอกสีเทาที่กระจายตัวด้วยรัศมีอันน่าสะพรึงกลัว เป็นผลให้มีความโล่งใจมากในด้านของเขา ถือมันไว้ ปิดกั้นการโจมตี ขณะที่เขาพูด กัวเฉินเฟิงเป็นผู้นำทาง พร้อมกับขวานภูเขาในมือ เพื่อกลายเป็นส่วนปลายของรูปแบบ เขาก้าวยาวและฝ่าฟันอุปสรรค รอยแยกอยู่ที่ยอดเขาที่สำคัญซึ่งมีความสูงประมาณ 300 เมตร ตำแหน่งที่ตั้งทำให้ทหารมองเห็นฉากทั้งหมดจากมุมสูงได้ เกิดเป็นทางเชื่อมกับยอดเขาที่อยู่รายรอบ นอกจากนี้ อุปกรณ์ป้องกันและการตรวจจับวิญญาณที่สำคัญยังถูกวางไว้ที่นั่น การสูญเสียพื้นที่นั้น คล้ายกับการสูญเสียดวงตา และด้านหน้าของแนวป้องกันที่4ดังนั้นกัวเฉินเฟิง หวังว่าพวกเขาจะคงอยู่ได้นานขึ้น และพยายามยึดตำแหน่งคืนโดยไม่คำนึงถึงอะไร กัวเฉินเฟิงไม่สามารถหยุดได้ในขณะนี้ เขานำคนของเขาพุ่งไปข้างหน้า และพยายามที่จะถ่วงเวลาก่อนที่กำลังเสริมจะมาถึง ในขณะเดียวกันได้ยินเสียงแตกละเอียดที่คุ้นเคย ดังมาจากด้านหลังของเขากัวเฉินเฟิงหันกลับมาทันที เขาเห็นภาพลวงตาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ลูกบอลแสงระเบิดหลังจากได้ยินเสียงแตกเป็นเสียงหุ่นจักรกลสีม่วงก็ระเบิดแล้ว เจ้าบ้า เมื่อมองแวบเดียวกัวเฉินเฟิงจำหุ่นจักรกลสีม่วงที่ระเบิดได้ว่าเป็นชายหนุ่มที่เขาให้คุณค่าอย่างสูง เขาเป็นสมาชิกของกองทหารรักษาการ โดยปกติแล้วกัวเฉินเฟิงจะพูดคุยกับคนคนนี้ทุกวัน ดวงตาของกัวเฉินเฟิงเป็นสีแดง เขาเหวี่ยงขวานภูเขาในมือ มันเปลี่ยนเป็นใบมีดแสงขนาดใหญ่ที่ปกคลุมพื้นที่ทั้งหมด สิ่งมีชีวิตใต้พิภพกว่า100ตัว กลายเป็นหมอกสีเทาท่ามกลางเงาใบมีด แต่ทว่าเขารู้สึกถึงความเย็นที่พุ่งออกมาจากด้านข้างร่างกายของเขา ในขณะนี้ กัวเฉินเฟิงหลบโดยไม่รู้ตัว เขาหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ด้านข้างของเขาด้วยความพยายามอย่างมาก แต่ทว่าฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว จนเสื้อของเขาหลุดถลอก ภาพเงาถูกเปิดเผยหลังจากนั้นไม่นาน ภาพเงามีรูปร่างของผู้หญิงที่มีลักษณะโค้งซึ่งดูเกินจริง มีลักษณะที่ชัดเจนบางประการของภาพเงาซึ่งทำให้แตกต่างจากมนุษย์ ก่อนที่เขาจะมองเห็นได้ชัดเจนเงานั้นก็หายไปอีกครั้ง กัวเฉินเฟิงเหวี่ยงขวานในมือของเขาไปด้านข้าง แต่ก็ไม่โดนอะไรเลย ถ้าถังเหรียญอยู่ที่นี่ เขาจะจำสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งโจมตีกัวเฉินเฟิงได้อย่างแน่นอน มันคือโม่เหมยนั่นเอง มันเป็นสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกระดับสูงที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ซึ่งมีทักษะในการปลอมตัวและทำให้เหยื่อหลงเสน่ห์ก่อนที่จะฆ่ามัน ในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงคำรามแหลม แนวป้องกันใกล้ยอดเขาพังทลาย แสงเพลิงขนาดใหญ่ระเบิดขึ้น สิ่งมีชีวิตจากห้วงลึกที่เดินทางไปยังยอดเขาถูกทำลายลง ในความว่างเปล่าทันทีในการระเบิดครั้งใหญ่ เจ้าบ้ากัวเฉินเฟิงดุด้วยความโกรธ ดวงตาของเขาแดงก่ำด้วยความโศกเศร้า แม้ว่าเขาจะรู้ว่าการระเบิดมาจากทหารของกองทัพทางภาคเหนือที่เสียสละตัวเอง เพื่อกำจัดศัตรูโดยที่พวกเขารู้ว่าพวกเขาล้มเหลวในการหยุดศัตรู พวกเขาก็ไม่สามารถรักษาแถวไว้ได้จนกว่าเขาจะไปถึงที่นั่นได้ รั้งท้ายกัวเฉินเฟิงตะโกนดังๆ ขวานภูเขาถูกเหวี่ยงไปด้านหลัง เขานำหุ่นจักรกลจำนวนมากทำการสังหารตามทางไปข้างนอก เขาไม่บินเพราะนั่นจะทำให้เขาตกเป็นเป้าหมาย ยิ่งกว่านั้นเขาต้องการฆ่าสัตว์วิญญาณในห้วงลึกให้มากขึ้น เพื่อที่เขาจะได้มีเวลาให้กับสหายของเขามากขึ้น ราชชินนามพรหมยุทธ์ที่มีแกนวิญญาณสามารถรักษาความสามารถในการต่อสู้ของเขาได้นานกว่าคนทั่วไป ในขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงหัวเราะที่น่าสยดสยอง เสียงระฆังดังขึ้นทำให้ไฟที่โหมกระหน่ำในอกของกัวเฉินเฟิงสลายไปเล็กน้อย เขาตกอยู่ในภวังค์ชั่วขณะ เงาดำโผล่ออกมาจากสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกจำนวนมากในขณะนี้ เธอมาถึงต่อหน้าเขาด้วยความเร็วสูงผิดปกติ และกดฝ่ามือลงบนหน้าอกของเขา กัวเฉินเฟิงเป็นนายพลผู้กล้าหาญในสนามรบ และขวานภูเขาของเขาก็ได้รับชัยชนะ ความสามารถในการต่อสู้ของเขาถือว่าทรงพลังในโลกของวิญญาจารย์ แต่เขาก็มีทักษะในการต่อสู้กับกองทหารมากกว่าการต่อสู้แบบตัวต่อตัวที่ซับซ้อน ชุดเกราะต่อสู้สีดำราวกับมือของเขาโผล่ออกมาเพื่อสกัดกั้นการโจมตีของคู่ต่อสู้ ก่อนที่ฝ่ามือของคู่ต่อสู้จะสัมผัสกับหน้าอกของเขา กัวเฉินเฟิงรู้สึกว่าหน้าอกของเขาสั่นเมื่อรัศมีเย็นเยือกพวยพุ่งเข้าในหน้าอกของเขา รัศมีสีดำที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาก็ระเบิด และกลายเป็นคลื่นลมที่รุนแรง ซึ่งพัดฝ่ายตรงข้ามออกไป เขาถอยกลับอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกัน ในพื้นที่ไม่ไกลนัก เขาเห็นหญิงสาวอายุน้อยกว่า 20 ปีเต็มตา พร้อมรอยยิ้มหวานบนใบหน้าของเธอ เขาแน่ใจอย่างยิ่งว่าหญิงสาวคนนี้เป็นมนุษย์ถึงกระนั้น สิ่งมีชีวิตจากห้วงลึกที่อยู่รายรอบก็เพิกเฉยต่อการปรากฏตัวของเธอโดยสิ้นเชิง เป็นเรื่องน่าสยดสยองมากที่ได้เห็นหญิงสาวหน้าตางดงามยิ้มหวาน ท่ามกลางสัตว์ร้ายที่ดูดุร้ายมากมาย ระฆังขนาดมหึมาโผล่ออกมาจากข้างหลังของเธอ มันแกว่งไปมาอย่างนุ่มนวลและส่งเสียงที่คมชัด ความรู้สึกเคว้งคว้างปรากฏขึ้นอีกครั้ง กัวเฉินเฟิง ที่ประหลาดใจแต่โกรธจัดกล่าวว่า สำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเจ้าหรือไม่ ตอนนี้เขาไม่รู้ได้อย่างไรว่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าเขา เป็นผู้มีอำนาจในสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ บุคคลที่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหนึ่งในสี่ราชาแห่งสวรรค์ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์พรหมยุทธ์ระฆังแห่งความมืด เธอเคยปะทะกับถังโอเหลนบ่อยครั้งเช่นกัน ฮ่าฮ่า ถูกต้อง ไม่สนุกงั้นเหรอ หยุดต่อต้าน มันไม่มีประโยชน์ กองทัพของห้วงลึกเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เจ้าประหลาดใจไหม เจ้าพอใจไหม ขณะที่เธอกำลังพูด พรหมยุทธ์ระฆังแห่งความมืดก็ชี้มือขวาไปที่กัวเฉินเฟิง ระฆังขนาดมหึมาที่อยู่ข้างหลังเธอ หมุนด้วยความเร็วสูงและบินเข้าหาเขาทันที กัวเฉินเฟิงค่อนข้างมีประสบการณ์ในการต่อสู้จริง เขารู้ดีว่าตอนนี้เขาไม่ควรถูกจับผิดในการโจมตีของคู่ต่อสู้มิฉะนั้น โอกาสที่เขาจะไม่สามารถหลุดพ้นได้อีกต่อไป เขาสามารถเห็นสัตว์ประหลาดแห่งห้วงลึกที่มีชื่อว่าบาอัน 2-3 ตัว รวมตัวกันมาหาเขา พวกเขาแกว่งไปแกว่งมาขณะที่พวกเขาเข้ามาหาเขา ตอนนี้เขารู้แล้วว่าหายนะครั้งใหญ่ครั้งนี้ เป็นผลมาจากการที่สำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดนิ่งเป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังอธิบายว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงใช้รูปแบบต่ำเป็นเวลานาน พวกเขากำลังนำสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวจำนวนมากเหล่านี้ ขวานภูเขาในมือของกัวเฉินเฟิงสว่างไสวด้วยแสงจากหลอดไส้ มันถูกยกขึ้นถัดไป มันเคลื่อนไหวช้าๆตัดไปด้านหน้า เมื่อเขาเคลื่อนไหวจู่ๆเขาก็กลายเป็นคนแข้งเขิม วงแหวนวิญญาณดวงที่ 7 และดวงที่ 9 ล้อมรอบร่างของเขาเปล่งประกายเจิดจ้า เริ่มต้นที่หน้าอกของเขา ชุดเกราะต่อสู้ของเขาเปล่งแสงสีสดใส ซึ่งหลอมรวมเข้ากับขวานภูเขา เมื่อพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวแผ่ซ่านออกมา มันทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย การจ้องมองของระฆังแห่งความมืดเผยให้เห็นถึงความประหลาดใจ ระฆังถูกดึงกลับทันที เงาของเธอวาบขึ้นครั้งหนึ่ง และเธอก็เก็บเสียงระฆังและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในขณะเดียวกันลำแสงที่สว่างไสวปรากฏขึ้น บนสนามรบทั้งหมดคล้ายกับสะพานสายรุ้ง มันกว้างกว่า 30 เมตร เมื่อมองจากด้านหน้าสรรพสัตว์ในห้วงลึกทั้งหลายถูกรัศมีพัดพาไป ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น สะพานไฟที่ส่องสว่างได้กระแทกเข้ากับยอดเขา ซึ่งฝ่ายตรงข้ามครอบครองอยู่ลำแสงสีขาวพุ่งผ่านและปรากฏขึ้นที่ใจกลางยอดเขาทันที หลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้ยินเสียงระเบิดที่รุนแรงและน่าสยดสยอง ยอดเขาที่สูงกว่า100 เมตร กลายเป็นก้อนกรวดที่โปรยปรายลงมาจากท้องฟ้า เพื่อโจมตีสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกจำนวนมากในทันใด ยอดเขาซึ่งเป็นด่านหน้าทางทหารก่อนหน้านี้ ถูกยึดครองโดยสิ่งมีชีวิตจากห้วงลึกเพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเอง ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญนี้กัวเฉินเฟิง ถูกทำลายโดยการโจมตีของตัวเขาเองจนไม่มีอะไรจะหยุดกองทหารของเขาอีกต่อไป นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของเขา เขาใช้ขวานฟาดเพื่อผลักระฆังแห่งความมืดจากนั้นตัดผ่านภูเขาเพื่อทำลายโล่ป้องกัน การกระทำของเขาทำให้เกิดความกลัวไปทั่วทั้งฉาก และเป็นแรงบันดาลใจให้กองทหารฝ่ายเหนือฝืนจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อีกครั้ง กัวเฉินเฟิงหันหลังกลับและวิ่งทันที หลังจากที่เขาปลดปล่อยการโจมตีโดยไม่ลังเลใดๆ ค้างคาวสี่กรงเล็บและหกกรงเล็บจำนวนมาก บนท้องฟ้าไม่มีความกล้าที่จะพุ่งไปข้างหน้าอีกต่อไป ในอดีตถังเหลียนได้ทำลายห้วงลึกชั้นที่ 97 และ 76 และทำให้ทั้งสองชั้นพังทลายลง ค้างคาวสี่กรงเล็บและหกกรงเล็บ ซึ่งมาจากชั้น 97 เกือบจะสูญพันธุ์ แต่ทว่าราชาป่าแห่งห้วงลึกได้สร้างทั้งสองระดับชั้นขึ้นมาใหม่ เพื่อรักษาเสถียรภาพแห่งห้วงลึกทั้งหมด มันปล่อยให้สิ่งมีชีวิตกำเนิด และนำมิติห้วงลึกกลับคืนสู่สภาพแวดล้อมเดิม มันเป็นกระบวนการที่เหนื่อยมาก ดังนั้นค้างคาวสี่กรงเล็บและหกกรงเล็บ จึงเป็นปรปักษ์ต่อมนุษยชาติมากที่สุด พวกมันพุ่งเข้าหาเขาทันทีเมื่อเห็นกัวเฉินเฟิงบินอยู่บนท้องฟ้า ปืนใหญ่ของกองกำลังทางภาคเหนือกำลังยิงอย่างต่อเนื่องในรูปแบบกากบาทเพื่อปกปิดกัวเฉินเฟิง การปะทะกันอย่างรุนแรงเกิดขึ้นในท้องฟ้าทันที เจ้ากำลังพยายามที่จะหนีออกไปงั้นเหรอ อย่า ข้าไม่อยากให้เจ้าออกไป เสียงที่ขี้เล่นดังขึ้นอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นาน ได้ยินเสียงระฆังดังขึ้น หน้าอกของกัวเฉินเฟิงแน่นขึ้นชั่วครู่ เขาเหวี่ยงขวานภูเขาในมือของเขา ซึ่งเปลี่ยนเป็นเงาแสงขนาดใหญ่ทันใดนั้น หุ่นจักรกลสีดำก็ระเบิดเสียงดังสนั่นทางด้านซ้ายของเขา กัวเฉินเฟิงคำรามด้วยความเจ็บปวดนั่นคือหัวหน้าองครักษ์ของเขา เขาทำงานร่วมกับกัวเฉินเฟิงมานานกว่า10 ปี 10 ปีผ่านไปพวกเขาไม่ได้เป็นแค่สหายอีกต่อไป แต่สนิทราวกับพี่น้อง กัวเฉินเฟิงจะสงบสติอารมณ์ได้อย่างไรเมื่อเขาเห็นการตายของพี่ชายที่ดีของเขาในมือของฝ่ายตรงข้าม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ